ก็อันตรายขนาดเลย ขี่มาดีๆหมื่นบาทเดียวเลยพี่น้อง ไปเพิ่นจูงเขาให้ก่อน
ระวังนะมันเจือมันเราได้รถใหญ่ก็ได้
แว่นหักเลยเด้ค่ะ แว่นหักเลย ยางลาดมักต่อยมีน้ำมัน คันหนึ่งก็อยู่พุ่น ล้มอยู่ไป ป้ามือจนเส้นเลยพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งบาดแผลนำกันเนาะว่าสาวสุกเจ็บใส่เนี่ยบัดนี้ แว่นก็หักเลย เนี่ย ป้าดพี่น้องคันนี้ก็ล้มบาดนี้ เด้ ป้าล้มรัวๆเลย จักสิบ่มีไผเอาป้ายมาติดให้เลยเนาะ โบกโบกเขาเจ้าโบกเขาเจ้า โอ้ยขับไวอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เกือบอีกแล้วไปพวกเฮ็ดทางแล้วบ่เอาอันนั้นมาติดให้เลยเฮาก็ยังล้มจนเจ็บแว่นจนหักเลยรถเฮาคันนี่กะ ป้าไปจนบุ่มเลย ฮะ เจ็บเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบาด
เราไปเห็นรถคันนึงแล้วมันก็งามนี่เราก็
หัวเข่าจนแดงเลย
เบิ่งเบิ่งจะรถ แน่รถ
แขนบีบซ้ำเลย ป้าโต ยังมีอีกได้คันนี้ได้คันนี้ค่ะเบิ้ง
อะไรคันหน้าคันไหนอีกเลย
หายไปเลยค่ะ เช็คคันนี้บ่ คือคอยขี่คันนี้ บ่คันยางรถไฟอันนี้ดีนี่ก็
เออค่อย
ป้าล้มไปแล้วสี่คันโหเนาะ
เจ้าค่อยท่อกัน ไว้ค่ะ ความไว้เจ้าค่อยท่อกัน บ่ บ่ที่ยางฮะ
ป้าคือเจ้าก็ล้มแฮงเติมเนาะ จนหัวเข่าเน่าเลย
แดงนี่เนาะ
แว่นรถจนหัก ตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นก็เอาดินทรายมาสวนใส่เนาะ กันชั่วคราวไปนี่แหละพี่น้องเดน้ำมันนะนี่เนี่ย ยางมักต่อยเนี่ย ล้มไปทั้งเบิดสี่คันพี่น้อง สาวสุขจนเซ็นเลย ตกใจจนหัวใจลงไปอยู่ตาตุ่มเลย รถเจ้ากระโปกบะ
โอ้นะ
เออรถเฮาจนแว่นหักเลย ล้มถูไปเลย
โอ้ก็ถูกค่อยก็ถูกนะ
เลยเนาะ ถูไปเลยปุ๊ ขี่มาแบบบ่ได้ระวังเมื่อกี้นี่ป้า
เออป้า สี่ขั้นห้าขั้น
เห็นเหตุการณ์ทุกคัน <laughs> พี่น้องน้องอันนี้เพิ่นเห็นเหตุการณ์ทุกคันให้เพิ่นจับกล้องให้สาวสุกมากิน
ยันมันดีโลกใส่รถคันไหนคันหนึ่งนะ
เดี๋ยวหมื่นขนาดเลย
สบู่ กับสไลด์
จ่าย
แต่ว่ามันจับ
หมื่นปานว่า สไลด์พุ่นแหละสไลด์ถึงน้ำพุ่นแหละพี่น้องมันหมื่นนะ ลื่นไปบาทเดียวเลย เพิ่นหากะทีแปลงหลุมทางแล้วมันก็เลยมีน้ำมันอันนี้เนาะเพิ่นซ่อมแซมทางเป็นบ่อเป็นบ่อนะพี่น้องชาวสุขสิพาไปเบิ่ง
ป้ากูยากแน่มีตลกมา
เนี่ย เพิ่นพากันเก็บ
รถในสิเดินแล้วอันนี้มัน
มาเบิ่งอยู่นี่เลยพี่น้องนี่ เพิ่นแปลงตัวนี้แหละน้ำมันมันละตกออก ใส่ทางแปลงหลุมตัวนี้นะ ยาวไปเลย รถสาวสุกจนเถือมาฮอดพี่พี่น้องไหลประมาณ สามสี่ เมตร
นะคอยไปเบิ่งแต่รถคันมันล้มมันนี่แหละเอาเป็นนักกรรมกันเนาะ
ที่สองเลยมันเป็นเล่านี้
สาวสุกล้มเป็นขั้นที่สองเพิ่นว่าแล้วก็อันเอ้ยผู้หญิงสองคนนี่เป็นขั้นที่สามลุงอันคันสีดำเมื่อกี้นี่เป็นขั้นที่สี่เนาะพี่น้อง จนเส้นเลยสาวสุก
เขาเฮียพ่อแม่นยาง
น้ำมันบ่น้ำมันหรือว่าหยัง น้ำมันที่เขาเจ้าเฮ็ดทางค่ะแหละ หรือว่าจังใด เพิ่นเอารถไถขี่แล้วก็โรยทรายเนาะพี่น้อง กันไปก่อนชั่วคราวเนาะ ซ้ำซาน้ำมันมัน อันเหยไปแน่
ไปไหน
<laughs> โดยไปก่อนเลยพ่อเฒ่า เดี๋ยวพี่น้องพ่อเฒ่าเพิ่นสิเข้าในเมืองแล้ว เพิ่นขี่ไปได้แล้ว รถเพิ่นเปิกหน่อยหนึ่ง ผู้เขาเจ้าเฮ็ดทางไปฮอดพุ่นเลย ค่อยๆขี่ไปแล้วบัดนี้พี่น้อง เจ้าเห็นเหตุการณ์ทุกคันบ่ล่ะ
เห็นอยู่ตอนข่อยย่างมาในนะผัดลมในนี่
บ่ ว่าพี่น้องน้องเพิ่นนี่แหละจับกล้องกับสาวสุมากินเพิ่นเห็นเหตุการณ์ทุกคันเลย
จ้า
ดีแต่บ่เจ็บแฮงปานใดพี่น้อง
นี่เสียวเลย
อ้อบ่น่าเชื่อสิมาล้มอยู่นี่ ว่าสิช่วยเนาะ อ้ายเพิ่นใจดีขนาดเลยพี่น้อง เอาดินทรายมาโรยถมบ่อนที่มันมีคราบน้ำมันเนาะ ตอนนี้สาวสุกมาแวะอนามัยหมู่บ้านเนาะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง หลังจากรถล้มสาวสุกามาฉีดยาแล้วเนาะตอนนี้มาฉีดอยู่สุขศาลาบ้านเจ้าของนี่แหละ สุขศาลาบ้านสมพัฒน์วิไล <laughs> ฉีดตูดไปสองเข็มพี่น้อง ตอนนี้ก็ รู้สึกแบบ ยังบ่เจ็บบ่ปวดปานใดแต่ก็ปวดข้างหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราต้องสิขอตัวเมื่อเฮือนก่อนพี่น้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดี มาพังลูกชุกเล่าสู่แม่พังก็ตกใจแม่ค่ะ
สาวสุก
ไปแนวใดวะ
สาวสุกมาเล่าเหตุการณ์สู่แม่เพิ่นฟังแม่เพิ่นตกใจอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ไปแวะฉีดยาอยู่สุขศาลามากี่นี่กะ พอดีเพิ่นให้ยามาเนาะยากิน ยาต้านเชื้อกับยาอันแก้เจ็บปวดเนี่ยพี่น้อง
เป็นแนวใดวะ
แล้วก็ ได้ยาทาเป็นหลอดนี้ทาบ่อนที่มันฟกช้ำเนาะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องหัวเข่าสาวสุก น้อง เอฟ ซี สิแนมเห็นอยู่บ่เนาะ หัวเข่า
หัวข้าวดำไข่อะเด้ค่ะ
หัวเข่าแบบเขียวเลยดำแดงเลยตอนนี้เนาะ สาวสุกกะ เจ็บแถวแบบหัวเข่าแล้วก็ฝั่งอันฝั่งเขตซ้ายนี่พี่น้องลงไปเลยเพราะว่าสาวสุกเอาข้างนี้ลงตอนล้มเนาะปวดแขนนี้หน่อยหนึ่งมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละจึงสิฮู้ผลว่ามันสิปวดหลายปานใดเนาะ
อืม คันเขาบ่เป่งน้ำมันใส่ทางพวกปูทางก็บ่ล้มนะนี่ล้มตั้งหลายคันห้าคันบ่
แม่น ห้าคันรวมเบิดที่แรกคิดว่าสี่คันพี่น้องแล้วพอดีสาวสุกมาฮอดสุขศาลาที่ตัวเองมาแวะฉีดยานี่นะแล้วมีรถรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอายุอันรุ่นน้องสาวสุกนี่แหละผู้ชายเนาะเพิ่นก็มานอนหยิบมือแม่
โอ้ยปวด
หยิบมือประมาณสิบเข็มพี่น้องมือเพิ่นนี่อันแบบมือเพิ่นนี่ไปถูเอามังหินแบบเพิ่นขับไปแล้วเพิ่นน่าจะขับไวกว่าสาวสุกนะเพิ่นขับไปแล้วรถเพิ่นแหละล้มเลยไหลไปใส่กองมังหินกองนี้ใหญ่ค่ะเด้มังหินเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เนาะมือเพิ่นน่าจะไปโดนมังหินนั่นแหละก็เลยแตกมือนี่
ยังดีนุ่งส่งขายาวได้นี่
แม่นสาวสุกแล้วใส่ส่งขายาวเสื้อแขนยาวสองโตเนาะก็เลยว่าบ่มีบาดแผลบ่ได้ไหลไปใส่กองมังหินพี่น้องโชคดีที่ว่ามันฟกช้ำมันบ่มีรอยเลือดสาวสุกหั้นนะบ่มีเลือดก็ซ้ำเบิดสองเบื้องเลยนะพี่น้อง <laughs> เบื้องนี้ก็ซ้ำคือกันเนาะ
อืมเจ็บแล้วฮะ
นี่ เห็นบ่แม่
อืมจนตูก็สิเจ็บอยู่
แล้วก็ เจ็บเบื้องนี้ต้นโตเนี่ยแขนนี่ก็
ย้อนเสื้อหลายตัว
แขนแล้วนี่แขนนี่ก็นะพี่น้องมื้ออื่นเวลาจะสิเห็นรอยเขียวค่ะมันลงข้างนี้เด้นี่มันปวดในต้นแขนเนี่ย
หัวมันมีหมวกกันน็อกบ่ได้คุมทางบ่หัว
แม่นบ่บ่บ่ได้คุมโชคดีใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกก็บ่ได้ลงคอสาวสุกเนาะพี่น้องตอนล้มหังง่อยขึ้นแบบคือคอหันนี่แหละ
เออ
<laughs> ง่อยขึ้นหมวกก็บ่ได้ถูทางเลยแต่ว่ารู้สึกว่าต้นโตเฮานี่มันกระทบกับเทือกระทบกระเทือนกับพื้นและเฮ็ดให้อันสาวสุกนี่เจ็บหัวหน่อยหนึ่งปวดหัวนะพี่น้องคล้ายๆแบบว่าปวดหัวคือสิเป็นวินตอนที่มาแหว่อันฉีดยาสุขศาลาเนาะก็ได้นอนพักผ่อนประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง
คนลงมันลื่น
แม่นก็ยังเว้ายังคุยกันได้อยู่เพิ่นก็ได้เข้าน้ำเกลือได้พุ่นนะแพทย์ก็ถามสาวสุกคือกันว่าสิเข้าน้ำเกลือบ่ถ้าเมื่อยพุ่นนะสาวสุกว่าบ่ได้เมื่อยปานใดบ่ได้เข้าเนาะเพิ่นว่าเอานอนพักผ่อนก่อนเนาะฉีดยาแล้วแล้วก็โดนฉีดยาไป <laughs> สองเข็มฉีดตูดแม่ <laughs> ฉีดสองข้างเลยสองเข็มเลยพี่น้องก็เบิดเงินไปสองแสนกีบเนาะได้ทั้งยากินแล้วก็ยาอันนี้เบิดไปเกือบสามเกือบสี่ร้อยบาทนี่แหละได้ยาอันนี้อันนี้ไว้ทาบ่อนที่ว่าพกช้ำเนาะพี่น้องโอ้ยบุญหลายสายยาวพี่น้องเลยที่ว่าบ่เจ็บหนักแบบปานใดเนาะแม่เนาะ
อืม ไผสิรู้ว่าน้ำมันสิไปทอกลงในทางหั้น
แม่น บ่ฮู้
เจ้าว่าจุเฮ็ดทางบ่จักได้แกง
เพิ่นเอาดินไปถมทางแต่ละหม้องแต่ละหม้องแบบนี้บ่เคยมีน้ำมันเหี่ยแบบนี้
บ่มี
แบบว่าเฮาไปแต่ละเทื่อก็บ่เคยเห็นน้ำมันรั่วแบบนี้อันนี้หั้นนะแบบ เขาเจ้าเอิ้นบอกก็บ่ทันแม้ว่ามันล้มล้มติดๆกันไปแบบ
เจ้าบ่ล้มก่อนหมู่
บ่เฮาล้มคันที่สอง
เออ
เออคันที่สองหรือคันที่สามนี่แหละประมาณนี้แหละ อันสาวสุกตอนนั้นก็มีอาการตกใจแบบมือเซ็นพี่น้องเอ้ยอ้ายที่ว่าเอารถขึ้นให้สาวสุกก็ลืมขอบบุญขอบคุณเพิ่นหั้นนะเซ็นแฮงตกใจแบบ
เช็ดแห้งเนาะ
ตกใจตอนที่ว่าตัวเองแบบ ตอนนั้นเราก็รู้สึกเบิดเดะแบบว่าตอนที่รถมันล้มลงแล้วมันไหลเถือไปแล้ว ตนโตเรานี่ก็แบบ กระทบลงพื้นนะพี่น้องแล้วมันมึนเบิดตนโตนี่ มึน สาวสุกก็ป้าตกใจอย่างแฮงพอล้มลงแล้วแล้วง้อยหัวขึ้นมาบัดนี้แนมเบิ่งพุ้นแนมเบิ่งพี้แล้วลุก ลุกย่างเข้าแคมทางรถถิ่มเลย สาวสุกบ่ได้เอารถเลยเพราะเอาบ่ไหวตอนนั้นค่ะพี่น้องเอ้ย แบบบ่กล้าจูงรถขึ้น
แนมตัวเองร้อนแล้วก็ย่าแล้ว
แม่นคะแนนตัวเองรอดตอนนั้นค่ะรถสาวสุกก็ยังสตาร์ทอยู่ได้ ยังสตาร์ทแบบ อันมันมันสตาร์ทอยู่หั่นนะพี่น้องกระแจบ่ได้ปิดสาวสุกก็ปะเลยสาวสุกบ่กล้าย่างออกไปสาวสุกเซ็นตอนนั้นแล้วพอดี อ้ายเสื้อแดงหั้นแหละเพิ่นก็ ย่างออกมาแล้วไปปิดกระแจรถแล้วเพิ่นละจูงรถเอาเข้ามาให้นะ สาวสุกก็เซ็นแฮงตอนนะแล้วก็พอดีจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเหตุการณ์ไว้เนาะพี่น้อง ตกใจแบบบ่คิดว่าสิไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะสาวสุกตอนนั้นก็ขับบ่ได้ไวแฮงใดเพราะว่าอัน มันเลยสามมันฮอดสามแยกแล้วสาวสุกแล้วผ่อนนะพี่น้องผ่อนแหละพอดีขี่มาแล้วแนมเห็นอยู่รถทางหน้าว่ะเอ้าเขาเจ้ายืนเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะพี่น้อง แนมเห็นแป๊บเดียวแล้วรถตัวเองก็ล้มลงเลย มื่นลุยๆไปเลย <coughs> จนว่าบ่แม่นสาวสุกเบรกตอนท้ายบ่เบรกตอนที่มันมืดๆนั่นแหละ ก็เลยแบบ
แท้จริงรถล้ม
รถ
เขาเบิ่งอยู่หั่นแล้วหั่นเนาะโอ้
รถก็เลยปัดท้ายอ่ะ ปัดท้ายขวางทางเลยและมีรถวีโก้คันหนึ่งเฮียงสาวสุกมานี่พี่น้องดีแต่สาวสุกนะบ่ไหลไปเข้ากองรถวีโก้ค่ะ รถวีโก้น่ะโชคดีมันบ่ขับไวมันกับผ่อนเฮียงกันมา
มัน มันก็เห็นรถล้มแล้ว
เห็น
เออมันจังพอดน่ะอือ
เห็นรถเฮาล้มอยู่ รถวีโก้เห็นรถรถสาวสุกล้มพี่น้องรถวีโก้น่ะก็สิตกใจเติบแหละย้านสาวสุกไหลไปใส่รถหั้นนะ
เขาก็เลยพอดเนาะ
ก็เลยผ่อน ย้านสาวสุกไหลไปเข้ากองรถเพิ่นแหละเพิ่นก็น่าสิตกใจ ตกใจพี่น้องเอ้ยโชคดีที่มันบ่ถึกมื้อที่สาวสุกซ้อนแม่เพิ่นพาแม่เพิ่นเข้าในเมืองมื้อนั้น มื้อนั้นเข้าในเมืองกับแม่เพิ่นน่ะสองคนเข้าไปเบิ่งเครื่องมา สร้างบ้านนี่แหละไปหาเลาะเบิ่งถามเครื่องนำแม่เนาะ
อืมโชคดีอะหลี
คันไปกับเจ้านี่เจ้าผัดโอ้ยแฮงสิเจ็บแหละ
คนเฒ่า
แม่นคนเฒ่าซ้ำไปตก
แม่น
กระทบกระเทือนในทาง
แม่แม่เป็นแม่ปีการได้กระโตอยู่แล้ว
แม่นมันก็ต้อง เจ็บแหละแม่เพิ่นผู้อันนั่งท้ายมันก็สิตกจากรถไกลแหละเนาะอันนี้สาวสุกผู้อัน ขับรถพี่น้องสาวสุกยัง ตกจากรถปะรถเลยเลยค่ะรถไหลไปตั้งหากเนี่ยค่ะ ตอนนั้นค่ะโอ้ยโชคดีที่บ่มีรถใหญ่ที่มันขับไวมาตามหลังหั้นนะ สาวสุกก็พาลุกจากทางบ่ฮู้ว่าเจ็บบ่เจ็บตอนนั้นค่ะพี่น้องแบบลุกย่างเข้ามาเลย เอ่อตกใจขนาดนั้นไหมเนาะ
มาว่าชูแม่พังแม่ก็ตกใจ
แม่น
อ้าวไปเฮ็ดอะไรจึงล้มน้ำมันเขาทอกอยู่ทาง
ตกใจ แม่นน้ำมันมันเหี่ยอยู่ทางพี่น้องเอ้ย
รถล้มสามสี่ห้าคันแล้วมันว่าลูกว่าแบบนี้โอ้ยมันก็เฮ็ดโพดดอกว่าผู้ปูอย่างนั่นก็ได้
แม่น สาวสุกมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็กินยาไปเบิดแล้วสี่เม็ดเพิ่นให้กินยาอันนี้แก้ปวดแล้วก็ทาอันนี้นำพี่น้องทาบอนที่มันเขียวนี่แหละ มื้ออื่นเช้า <laughs> จะสิติ่งได้หรือว่ามันเจ็บเบื้องนี้มันเครื่องอะพี่น้องมันเครื่องสาวสุกก็ไปฉีดยาเรียบร้อยก็โล่งใจเนาะแม่เนาะ ฉีดกันไว้พี่น้องเอ้ยแม่นอัน
ดีที่มีสุขมี มีสุขศาลา
อันนี้ก็เจ็บได้พี่น้องอันนี้นะส่วงส่วงเบื้องนี้นะที่ว่ากระดูกมันอยู่แถวนี้นะ อันเบื้องนี้มันก็ลงเด้ อยู่ในนี่ก็พกซ้ำพกซ้ำซ้ำเดียวกับหัวเข่านี่เลยสาวสุกอัน เปลี่ยนเครื่องแล้วเห็นเนาะมันพกซ้ำซ้ำหัวเข่านี่แหละอยู่วางนี้นะแม่ นี่
อืมอืม
พกซ้ำได้วางนี้เพราะว่าเขาเอาข้างนี้ลงเลย
ทายาตลอด
ได้ทายา ทายานี่แหละ นวดแก้ปวดนี่แหละ ยาของไทยได้พี่น้องอันนี้กะ
น้ำ น้ำมันยังกระยากกันถึงหนทางเลย
ยาอันของไทยได้นี่ฟอร์ดีนเพิ่นว่า
เหมือนรถ
สาวสุกสิพาแม่เพิ่นมาเบิ่งรถพี่น้อง <laughs> มารวยขึ้น ว่าเฮาสิไปใช่
โอ
นี่เด้
้
นี่แม่
เวทเวทขนาดเวท
แว่นฮัก
เนาะฮะ
เพราะว่าเอาข้างนี้ลงเด้
อืมอืม
นี่เด้ไหวไว้เลยข้างนี้แม่
อืมจะเฮ็ดอะไรล่ะลูก
นี่ ไหวเลยพี่น้อง พอเฮาเอาข้างนี้ลงอันโกบหน้าก็ไหว
ก็คือไหวบ่แตกเนาะ
นี่เด้ ไหวบ่แตกนี่เด้
ไหวเออ อืมเฮ็ดอะไรแหละ
ยามันคะแนนคนบ่เจ็บเนาะแม่เนาะคะแนนคนบ่เป็นหยังไร
อืม เออถ้าแปลงเอานำมันนี่มันนี่มันก็ได้บ่ยาก
อันนี้ไหวเลยจักอันนี้เลยนี่
เออเออเป็นไหว
นี่เอาข้างนี้ลงเดี๋ยวไถไปเลย
ดีแล้วลูกบ่ลงแหงก็มันสั่น
ไถไหลไปประมาณสามสี่เมตรพู้นแหละ
แปลงเอารถ โอ้
กากไปนำทางเลยพี่น้องเลย สาวสู้ก็จน <laughs> เซ็นซัวตอนนั้นเฮ็ดหยังบ่ถูกเนาะเสียงค่ะจนสั่นเสียงแบบ เสียงแบบสั่นคอแบบตกใจบ่คิดว่าอยู่ๆเพิ่นขี่มาเพิ่นว่าเกิดกระทันหันแบบนี้หั้นนะพี่น้องตกใจตกใจ บอกโตเกียวนงน้อยอยู่ถ้าเข้าไปให้ระมัดระวังเนาะขี่ไปนำทางแบบช่วงนี้หารถเพิ่น อันมักซ่อมแซมทางตลอดเด้ช่วงนี้ค่ะบ่ฮู้ว่าน้ำมันมันสิเหี่ยหม้องใดเนี่ยไปบัดนี้เราก็ระมัดระวังเรามีบ่อนเหี่ยแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเช้าสาวสุกจึงสิมาอัปเดตอาการใหม่เนาะว่า สิเจ็บสิปวดหม้องใดแน่ ที่แน่ๆนะมันสิเบื้องซ้ายนี่ คือปวดหมดเลยปวดนี่ปวดแขน นี่ ปวด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี บาย